จเจริญทำสำนึกดีครับผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับผมสหายเตอร์นะครับฝากถึงตํารวจหรือเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มที่เคารบทุกนายทุกคนทุกทุกด่านตํารวจหรือเจ้าหน้าที่นิสัยดีๆเราก็ขออาภัยมาณที่นี้ด้วยหมายเหตุประชาชนวิจารณ์เจ้าหน้าที่โดยสุดจริต ไม่มีความผิดข้อหาหมิ่นเจ้าพนักงานตามกฎหมายอาญามาตรา329และรัฐธรรมนูญพศ2560มาตรา34การตั้งด่านการตรวจค้นการจับกลุมต้องเป็นไปตามพรบอุ้มหายพศ2565ปัจจุบันอ้างกลองเสียไม่ได้หรือ อ้างห้ามถ่ายไม่ได้แล้วปกปิดชะตากรรมมีความผิดพรบอุ้มหายพศ2565ได้นะครับการจับกลุมถ้าตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุมไม่มีกล้องบอดี้คามลรหรือปกปิดชะตากรรมประการอื่นตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ระหว่างจะมีความผิดเข้าข่าย พรบอุ้มหายพศ2565ก็ได้นะครับเพราะพรลบปรับปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพศ2565มีผลบังคับใช้แล้วก็จริงซึ่งพรลบปรับปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พศ2565มาตาเมีคำว่าปกปิดชะตากรรมรวมอยู่ในนั้นด้วยไปดูพลรบรปราบปรามการทรามานและการกระทําให้บุคคลสูญหายพศส5 6 5มาตาเผู้ใดเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐควบคุมตัวหรือ ลักพาบุคคลใดโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิเสธว่ามิได้กระทำการดังกล่าวหรือปกปิดชะตากรรมหรือสถานที่ปรากฏตัวของบุคคลนั้นซึ่งส่งผลให้บุคคลนั้นไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายผู้นั้น กระทำความผิดฐานกระทําให้บุคคลสูญหายการกระทําความผิดตามวรรคหนึ่งให้ถือเป็นความผิดต่อเนื่องจนกว่าจะทราบชะตากรรมของบุคคลนั้นนะครับเรื่องการตั้งด่านการตรวจค้นการจับกลุมต้องเป็นไปตามพรบอุ้มหาย ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเออเออเกือบลืมเกือบลืมตัวอย่างเช่นสหายเตอร์ไม่สบายสหายเตอร์กินยาแล้วสหายเตอร์หลับบนรถโดยสารสาธารนณะระหว่างทางเจอด่านตรวจฉีแล้วตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ปลุกหรือเรียกสหายเตอร์ไปตรวจฉีทั้งทั้งที่สหายเตอร์ ไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยหรือสหายเตอร์เป็นผู้โดยสารหรือโดยไม่มีอำนาจตรวจฉี่ผู้โดยสารนั้นเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตรวจฉี่ตรวจได้เฉพาะโชเฟอร์หรือคนขับรถเท่านั้นไม่มีสิทธิตรวจฉีผู้โดยสารนะครับแต่แล้วสหายเตอร์โดนจับตัวเข้าไป ในป้อมหรือเข้าไปในเซฟเฮาเรียกเงินห้าหมื่นบาทแลกปล่อยตัวสหายเตอร์ญาติิไม่รู้พี่สาวไม่รู้น้องสาวบุญธรรมไม่รู้โทรศัพท์หาสหายเตอร์ก็ติดต่อไม่ได้ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าสหายเตอร์หายไปไหนนั้น ก็เป็นปกปิดชาตากรรมแล้วตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ระวังจะมีความผิดเข้าข่ายพรบอุ้มหายพศ2565มาตรา7ก็ได้นะครับตำรวจหรือเจ้าหน้าที่อย่าหาทานะครับตำรวจหรือเจ้าหน้าที่นิสัยดีๆเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับจเจริญทําสํานึกดีครับ